สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Practical Business ครับ ก็ผมครับดร.พี พีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะฮะ ก็เป็นประจำทุกวันพุธเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มโดยประมาณ โดยในช่วงแรกจะรับผิดชอบโดยผมโดยตรงนะครับ ผมก็จะไปหยิบยกกรณีศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจที่น่าสนใจเอามาพูดคุยในรายการ แล้วก็ในวันนี้นะครับ หลังจากที่ ได้เห็นข่าวคราวมีการพูดถึงใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่ผมรู้จัก แล้วก็จากคนที่แชร์มาเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวของ Disney เมื่อเดือนที่แล้วเราก็คงได้เห็นข่าวนะครับว่า Disney เปิดตัวเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งกับค่ายของ AIS AIS ก็แคมเปญออกมา ราคา 30 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาก็ปรับขึ้นมาแล้ว เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ถึงแค่เดือนมิถุนายน เท่าที่เห็นราคาณตอนนี้ก็คือต่อเดือนนะครับ ก็ประมาณ 40 บาท 39-40 บาท หรือประมาณ 40-50 บาทนี่แหละ ก็ถือว่าถูกมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ Netflix นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เองเลยมีคนพูดถึง มากช่วงที่ผ่านมาว่า Disney มา Netflix ไปไม่รอดแน่ๆ ด้วยคำพูดแบบนี้แหละ ผมเลยต้องมาหาข้อมูลว่า จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วในเชิงของธุรกิจอะว่า ทั้ง Disney หรือ Netflix เขามีจุดยืน ทางธุรกิจ คนละแบบ แต่ถึงแม้ว่าจะต้องมาแข่งกันใน บริบทของวิดีโอสตรีมมิ่ง สื่อสตรีมมิ่งออนไลน์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ฝั่งหนึ่งฝั่งใดจะต้องล้มหายตายจากกันไปในทันที เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลดีกว่าว่าการมาของ Disney มันกระทบ Netflix ขนาดนั้นจริง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเข้าใจ ว่าโลกใบนี้มีแค่2เจ้ามันใช่หรือเปล่า บางทีเราอาจจะมองในบริบทของบ้านเรามากเกินไป เดี๋ยวมาดูตัวเลขแรกกันก่อนแล้วกันนะฮะ ข้อมูลแรกที่ผมอยากจะหยิบยกมาให้พวกเราดู อย่างแรกก็คืออยากจะแนะนำพวกเราว่าเวลาเราเจอ กระทู้หรือว่าเจอ คำพูดบางทีมันเป็นอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้มาจากการเอาข้อมูลมา back up ข้อมูลตัวแรกเนี่ยเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึง ตลาดของ Netflix นะครับจำนวนของ สมาชิก ผมให้ดูตัวเลขของ 2019 ก่อนแล้วกันนะครับจำนวนสมาชิกในสิ้นปี 2019 จะมีอยู่ประมาณ 161 ล้าน Account โดยแบ่งเป็นประมาณ 106 ก็คืออยู่ในอเมริกา ก็ Netflix มาจากอเมริกาไง ตลาดใหญ่ที่สุดของเขาก็คือ คนอเมริกา ประชากรอเมริกามีอยู่ประมาณ 200 กว่าเกือบ 300 ล้านคน 100 ล้านคนนี่คือสมาชิก Netflix แล้วนะครับ อีก 61 ล้าน Account ก็คือเป็นนอกอเมริกา หรือว่าเป็นตลาดโลกนั่นเองนะฮะ ล่าสุดของปี 2020 นะครับ จากข้อมูลที่ผมหาได้ สมาชิกทั้งหมดของ Netflix ที่เป็นคนเพศเขาเรียกเพศก็คือจ่ายตังค์เพศ Subscriber ก็มีอยู่ประมาณ 204 ล้าน Account นะครับ รายได้ จากปี 2015 อยู่ประมาณ 6,000 ล้านเหรียญ US ปี 2020 ปิดไปที่ 24 ล้านเหรียญ US เรียกว่ากระโดดถล่มทลายเลยนะครับ ดังนั้นธุรกิจของ Netflix Disney หรือค่ายอื่นๆที่อยู่ในวิดีโอสตรีมมิ่ง อยู่บริบท Business Model ที่เขาเรียกว่า Subscription Business หรือธุรกิจสมัครสมาชิกนั่นเอง ธุรกิจสมัครสมาชิกมันจะมีความสวยหรูในเรื่องของ revenue ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีฐานลูกค้าเยอะ มันจะส่งผลกับรายได้ในปีถัดๆไป ถ้าฐานลูกค้าเยอะเรื่อยๆ รายได้เราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆกำไรก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะฮะ ในหน้าถัดไป จะแสดงให้เห็นถึง จำนวนสมาชิก ของ กลุ่มคู่แข่ง Netflix ที่อยู่ในตลาดของวิดีโอสตรีมมิ่ง ไม่ใช่มีเจ้าเดียว และ Disney ไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่เลย เวลาเราดูตลาดโลก Netflix อันดับหนึ่ง ด้วยจำนวนสมาชิก 204 ล้านราย อันดับ 2 คือ Amazon Prime Amazon Prime ก็คือ Amazon นั่นแหละ ที่ทำ Amazon ออนไลน์ เนี่ยเขาก็มาทำเรื่องของวิดีโอสตรีมมิ่งด้วย ก็มีจำนวนสมาชิกอยู่ประมาณ 150 ล้านรายนะครับ แล้วก็ Disney เป็นอันดับ 3 ก็คืออยู่ที่ 87 ล้านรายนั่นเอง ดังนั้นจะบอกว่า Disney มา Netflix สะเทือนไหม ถ้าดูอัตราการเติบโตในเชิงของจำนวนสมาชิกและรายได้ เรียกว่ามาไม่ได้มีผลกระทบเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการมาของ Amazon Prime ซึ่งเป็นคู่แข่งอันดับ 2 ก็ไม่ได้มีผลกระทบ อย่างเป็นนัยยะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่เป็นนัยยะนะครับ เดี๋ยวดูหน้าถัดไปนะฮะ หน้าถัดไปเนี่ยอยากจะชี้ให้เห็นก่อนว่า เหตุผลอะไรนะครับ ที่คนถึงเป็นสมาชิก หรือสมัครสมาชิกกับ Netflix เหตุผลแรกเขาบอกว่า Netflix เป็นวิดีโอสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มที่ไม่มีโฆษณา มาคั่น อันนี้ดีผมเองก็ชอบ เพราะว่าไม่ชอบที่มีโฆษณา เหมือนเคเบิลทีวีเดี๋ยวนี้เราเห็นไหมครับ เริ่มมีโฆษณา สมาชิกเคเบิลทีวีถ้าเราเห็น ยี่ห้อปัจจุบันที่ในบ้านเราก็จะมีโฆษณา ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี มันทำให้เรารู้สึก distraction ไม่ชอบนะครับ แล้วก็คอนเทนต์เนี่ย Netflix เขามีอัลกอริทึมที่ดีอันหนึ่งก็คือเวลาเราดูหนังเรื่องอะไรไปเรื่อยๆ เขาก็ใช้ AI เนี่ย ดูพฤติกรรมของเรา พอดูพฤติกรรมเสร็จ เขาก็จะไปเลือก หนังที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวเนื่อง กับพฤติกรรมที่เราชอบดูมานำเสนอเรา และเราก็จะตกหลุมพรางไปดูเรื่องดังกล่าวทันที เพราะเขาเรียนรู้มากับเราแล้วว่าเราชอบอะไร อันนี้ Netflix ทำได้ดี ค่ายอื่น ก็ยังพอเห็น element นี้นะครับ แต่อาจจะไม่ล้ำเท่าเขานะครับ อันนี้แต่ยอมรับว่า Netflix ทำได้ดีมากในเรื่องนี้ แล้วก็มีเรื่องอื่นตามมาอีกนะครับ อาจจะไม่ก็ไม่อาจจะเป็นเรื่องของโปรแกรมสำหรับเด็ก แล้วก็ โดยเฉพาะโปรแกรมที่เป็นซีรีส์เยอะมาก ซีรีส์แต่ละอันที่เขาทำเนี่ยทำให้เราติดตามติดกันงอมแงมเลยนะฮะ ก็มีหลายเรื่องมากมายเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นจุดแข็งของเขานะฮะ แล้วก็คนที่เลือก Netflix ก็สรุปแล้วไม่ อันดับหนึ่งก็คือเรื่อง ad นี่แหละ แล้วก็เรื่องของซีรีส์ แล้วก็คอนเทนต์ที่ตรงใจนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปจะมีข้อมูลน่าสนใจอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ข้อมูลตัวนี้แสดงให้เห็นเรื่องของ จำนวนของหนัง กับจำนวนของทีวีโชว์ Netflix เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,500 เรื่องนะครับหนังที่อยู่ในระบบ อยู่ในฐานข้อมูล แล้วก็มีโชว์อยู่ประมาณ 1,800 อันนี้เป็นบริบทของ ตลาดสหรัฐละกัน เอาเป็น indicator ปัญหาคืออะไร ลองดู Amazon สิ มีหนังเยอะมาก ระดับ 20,000 กว่าเรื่อง มีโชว์เยอะมาก 2,000 กว่าเรื่อง เยอะมาก แล้วไง จำนวนสมาชิกเยอะเยอะตามไหม ไม่ จำนวนสมาชิกก็แค่ 150 Account เอง Disney จำนวนสมาชิก 80 กว่าล้าน มีหนังก็น้อย มีโชว์ก็น้อย มันกำลังบอกอะไรครับตารางนี้ การมีหนังให้เลือกเยอะ ถ้าเราดูแค่ข้อมูลนี้เราอาจจะคิดว่า หนังให้เลือกเยอะ ผู้บริโภคต้องชอบ เราต้องมีคนสมัครเยอะแน่ ไม่จริง เพราะตัวเลขมันก็บอกแล้ว มันย้อนแย้งกับจำนวนสมาชิก จำนวนหนังเยอะจำนวนโชว์เยอะ ไม่ได้เท่ากับจำนวนสมาชิกเยอะ อ่ะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถัดไปว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ข้อมูลตัวแผนภูมิวงกลมเนี่ยแสดงให้เห็นว่า Netflix โดยรวมหนังกับโชว์เนี่ยมีประมาณ 3,800 Amazon Prime 12,000 Hulu มีอยู่ 1,600 มันไม่ทับกันไง มันมีส่วนที่ทับกันแค่นิดเดียวเอง 227 เอง ส่วนที่ทับกันกับ Hulu 530 เอง ข้อมูลนี้บอกชัดเจนแล้วล่ะว่า สมาชิก ผู้บริโภคไม่ได้เป็นสมาชิก ค่ายใดค่ายหนึ่งค่ายเดียว เพราะว่า ถ้าค่ายนั้นสามารถเลือกหนังหรือวิดีโอตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเขาได้ดี เขาก็จะอยู่ที่นั่นเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าบางเรื่องที่ไม่มีในแพลตฟอร์มนั้น เขาก็อาจจะสมัครแพลตฟอร์มอื่นเพิ่มเติมด้วย จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามีคนพูดว่าการมาของดิสนีย์จะทำให้ Netflix สลาย จริงๆไม่ใช่เลย ลองไปดูคนที่สมัครดิสนีย์นะครับ ล้วนเป็นสมาชิก Netflix ทั้งนั้น ส่วนใหญ่เลยแหละ มันเลยไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยว่า มันจะล่มสลายจริงหรือเปล่า ไม่ล่ม เพียงแต่ว่าเขาไปแสวงหาสิ่งที่ Netflix ไม่มีแต่ดิสนีย์มีเท่านั้นเอง ยิ่งราคาถูกเขาก็ยิ่งสบายกระเป๋า นี่มันคือโลกของการแข่งขันและการเกื้อกูลนะครับ เห็นไหมว่าจุดยืนของ Disney Amazon Prime Netflix หรือค่ายอื่น ต่างมีจุดยืนของตัวเองอยู่ส่วนหนึ่ง และก็มีจุดที่มันมีซ้ำบ้าง ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันเอาเป็นเอาตายก็ได้ เพราะ preference หรือความต้องการของผู้บริโภค ก็ยังสามารถสมัครค่ายอื่นได้เช่นเดียวกัน แข่งขันเอาเป็นเอาตายมันก็ตายหมู่ แต่แข่งขันบ้างเกื้อกูลบ้าง มันก็จะไปกันได้ทั้ง industry นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปนะครับ จะเห็นพฤติกรรมของผู้บริโภคนี่เป็นการสำรวจของ Nielsen นะฮะเขามีการสำรวจมาบอกว่าปัจจัยที่ผู้บริโภคเขาเลือกวิดีโอสตรีมมิ่ง อันที่หนึ่งเรื่องของราคานั่นเองนะครับ แล้วก็ ง่ายการใช้ตอบสนองทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพของภาพเสียงนะครับ speed พวกนี้ผมว่ามัน basic เราพอรู้อยู่แล้ว แต่ที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือเรื่องของ ad มี element ถึง 48% ที่พูดถึงนะครับว่า ad free ก็คือถ้าไม่มีโฆษณามาก่อกวนเนี่ย แพลตฟอร์มนั้นก็จะได้รับความนิยมนะครับ ลองมาดูดีๆนะครับว่าราคาเนี่ย ถ้าเราเห็นตารางแค่นี้เราบอกว่าราคามีผล กับการตัดสินใจซื้อ ผมว่าใช่ แต่ไม่ได้ใช่ทั้งหมด เพราะในบรรดาวิดีโอสตรีมมิ่ง Netflix เป็นค่ายที่ราคาแพงเป็นอันดับหนึ่ง อันดับต้นๆดีกว่า แพ็กเกจของเขาแพง ดิสนีย์อันดับ 3 อันดับ 4 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าบอกว่าราคาแพง แล้วลูกค้าจะไม่เลือก เพราะลูกค้ามองที่ต้นทุนเป็นหลัก งั้นถ้าเกิดพูดแค่นี้ Netflix ก็เจ๊งสิครับ แต่ทำไม Netflix จำนวนสมาชิกถึงปาไป 200 กว่า มันต้องมีอะไรดีกว่าการมองแค่เรื่องของราคาอย่างเดียว ผู้บริโภค ใช้ emotion ในการผลักดันในการตัดสินใจซื้อ สิ่งที่ Netflix ทำได้ดีและค่ายอื่นยังทำไม่ดีเท่าก็คือเรื่องของ Original Content เพราะเขามี Original Content Original Content เขาดียังไง เดี๋ยวมาดูในหน้าถัดไปนะครับ Disney ก็มี Original Content ก็ไม่แปลกที่ ปี 2019 Disney ลงทุนไปเยอะถึง 27,000 ล้านเหรียญหรือ 28,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในการสรรสร้าง ภาพยนตร์ หนังหรือซีรีส์ของตัวเอง พวก Marvel เราก็เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของ หนังการ์ตูนอะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เขามาจากการเป็นสตูดิโอมาก่อน งั้นการลงทุนในการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเขานะครับ แต่มาดู Netflix นะครับ มาเป็นอันดับ 3 นะฮะ 15 ล้านเหรียญ US 15 ไม่ใช่ 15 ล้านเหรียญโทษที 15,000 ล้านเหรียญ US ในการสร้าง Original Content ของตัวเอง สิ่งที่ Netflix ต่างก็คือ Original Content ของ Netflix ไม่ได้เป็น Original Content แบบธรรมดา เขา มีการมองถึงผู้บริโภคแต่ละประเทศด้วย เขามีการ co กับผู้บริโภคในแต่ละประเทศด้วย ดูตัวอย่าง Netflix ในบ้านเรานะครับ มีการ co กับ ทีมสร้างหนังผู้ประกอบการสร้างภาพยนตร์ มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับของคนไทย เป็นซีรีส์ของคนไทยอยู่ในนั้นด้วย มี K-pop K Series J Series มีเต็มไปหมดเลยนะ มีซีรีส์ญี่ปุ่นเกาหลีเต็มไปหมดเลย และเป็นการสร้างโดย Netflix ด้วยนะครับ ทำให้คนติดกันงอมแงม เช่นเรื่อง Startup เรื่องนู้นเรื่องนี้ Netflix ไปสรรหามาเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็แตกต่างจาก Disney หรือ Amazon Prime ผมถึงบอกไงว่า อัตลักษณ์ทางธุรกิจ identity ทางธุรกิจของ Netflix เขาก็มีจุดยืนของเขา ความล่มสลายอาจจะไม่ถึงจุดนั้นแน่นอน ลูกค้าอาจจะมี ความอยากไปเจ้าอื่นบ้างก็ไปสมัครสิ แต่ยังไงก็ยังอยู่กับ Netflix อยู่ดี เพราะเขามีจุดแข็งตรงนี้ การที่เขาผันตัวเองมาเป็นผู้สร้าง มันก็เป็นความน่ากลัวของคนที่เป็นผู้สร้างเดิม แต่หวนกลับมาเล่นในวิดีโอสตรีมมิ่งได้เช่นเดียวกัน ซึ่งดิสนีย์เนี่ยวิ่งมาจากผู้สร้างแล้วมาเป็นวิดีโอสตรีมเมอร์ ให้บริการสตรีมมิ่ง แต่ Netflix มาจากสตรีมมิ่งแต่ผันตัวเองเป็นผู้สร้างนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยวงการเนี้ยเข้าเข้าออกออกมาจากมุมนึงไปอีกมุมนึงนะครับ แต่บอกได้เลยจากข้อมูลนี้ชัดเจน Original Content นี่แหละ เป็นตัวผลักดัน ในการเติบโตในลำดับต่อไป แล้วผมก็มั่นใจว่า Disney ก็ไม่แคล้วก็ต้องเลียนแบบ Netflix แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปนะครับ จะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ของข้อมูลที่ผมเอามาเพื่อเป็นการตอกย้ำว่า Netflix ล่มสลายจริงหรือเปล่านะฮะ จะล่มสลายจริงไหม ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจำนวนสมัครสมาชิกล่าสุดนะครับ ซึ่งมีถึงประมาณไตรมาสที่ 1 ของปี 2021 นี้เองนะครับ ข้อมูลนี้นะครับ ตัวสีแดงบอกว่า ไตรมาสแรกหรือ quarter ที่ 1จำนวนสมาชิกของ Netflix เพิ่มเติมก็คือได้แค่ 4 ล้านรายเอง แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 2020 ซึ่งเป็นปีโควิดปีที่แล้ว มีถึง 16 ล้านรายโดยประมาณ ปีที่แล้ว ไตรมาสเดียวกันได้ 16 ปีนี้ไตรมาสเดียวกันเหลือ 4 ปัญหาคืออะไร เขาบอกว่า โควิดมันยาวกว่าที่คิด ปีที่แล้วคนอยู่บ้าน ก็เลยต้องดูหนังดูภาพยนตร์ผ่านสตรีมมิ่งกันเยอะ แต่สมัครกันไปเยอะปีที่แล้ว ปีนี้ คนเริ่มมีปัญหาเรื่องรายได้ เริ่มรายได้น้อยลงก็คิดมากขึ้น จำนวนการสมัครสื่อ entertainment ก็ลดลงเป็นเงาตามตัว และเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดกับ Netflix รายเดียว เกิดขึ้นกับ ทุกค่าย ดังนั้นไม่ได้เป็นเรื่องแปลก แต่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล ในไตรมาสถัดไป ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีในมือนะครับ ได้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกันต่อไป แต่สิ่งที่มันเห็นแน่ๆก็คือว่าผลประกอบการของ Netflix ในไตรมาสที่ 1 สุดยอด กำไรเยี่ยม รายได้ปัง เพราะว่าเขาสะสม ลูกค้าเพิ่มมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะลูกค้าเพิ่มขึ้นสูงมากในปีที่แล้วนะฮะ มันมีข้อมูลตัวสุดท้ายที่จะมาพูดคุยกันนิดนึงก็คือว่าตัว churn rate นะครับ หรือว่าข้อมูล churn rate ที่แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือว่า อัตราการยกเลิก เมื่อสมัครแล้วยกเลิก cancellation นั่นเองก็คือยกเลิกเนี่ย ลูกค้าสมัครแล้วยกเลิก ใครเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าธุรกิจจะมีความเสถียรภาพความยั่งยืนหรือเปล่า ถ้า churn rate สูงๆ อันนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องหาลูกค้าใหม่ต้องจัดโปรเพื่อดึงมาเติม แต่ถ้า churn rate ต่ำๆ มันง่าย เพราะจำนวนลูกค้าใหม่ที่สมัครเข้ามาอาจจะน้อยกว่า เยอะ คือลูกค้าที่มันหลุดออกไปมันน้อยกว่าเยอะใหม่มามากกว่า ก็ธุรกิจก็ไปรอดได้นะครับ Churn rate ล่าสุด ของปี 2020 Netflix อยู่ที่ 2.5% เองฮะ 2.5% คือเข้าใจยังไง ถ้าลูกค้า 100 คนที่สมัครเข้ามาเลิกแค่ 2 คนครึ่งนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับดิสนีย์สมัครมา100เลิก 4.3 คน ไอ้แย่ที่สุดนะครับก็คือ Apple TV Apple เป็นมือถือทำหลายอย่าง แต่เอาดีเรื่อง Apple TV อาจจะยังไม่ได้นะจ๊ะ ต้องไปเรียนรู้อีกเยอะ churn rate ของเขาคือ 15.6% ก็คือถ้าสมัครมา100อ่ะเลิก 16 คนอ่ะโดยประมาณนะครับ นี่ก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีไง เพราะ Original Content เพราะ Netflix อัลกอริทึมของเขาเข้าใจผู้บริโภค มันเลยทำให้คนยกเลิกเขาเยอะ และนี่ก็คือบทสรุปนะครับ ของการที่ เวลาเราจะมองธุรกิจ เราจะฟังแต่ความคิดเห็นอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีข้อมูลมาประกอบด้วย และผมก็จะหา case study แบบนี้นะครับ มานำเสนอเรื่อยๆในรายการของเรา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเราเรียนรู้เรื่องธุรกิจไปด้วยกัน หลายๆคนฟังมาถึงจุดนี้อาจจะรู้สึกลำบากนิดนึงกับศัพท์ทางธุรกิจ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆครับ ผมจะพยายามทำให้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะผมต้องการให้พวกเรารู้ และอาจจะต่อยอดต่อไปได้กับอาชีพต่อไปของเราในอนาคต ก็นี่ก็เป็นช่วงแรกของเราครับ The Practical Business กับ Case Study